สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับตั้งกล้องมาตามเซตเลยครับ นกเข้าแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะฮะ เข้าแล้วครับ ไวเกินนะฮะ เอา หลังเลิกงานเหมือนเดิมครับวันนี้ เอ้าบัลลั่นนะครับ เอ้านั่นครับ เรียบร้อยครับ เราจะเดินมาดูใกล้ๆนะฮะ นี่ฮะ ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไวเกินนะครับตรงนี้ ผมถ้าได้หันลีลงลีลานะครับ โอ้มาถึงนาทีซะเดี๋ยวสาวครับ ขึ้นปุ๊บมาปั๊บนะครับแล้วใช้ขาในกรรมสองกรรมกำลังตั้งกล้องอะ นะฮะ หลังเลิกงานนะครับหนึ่งตัวครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องตอนนี้ขายยาพูนนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะกันสักหน่อยนะฮะ ตัวนี้เสียงเล็กๆนะครับ เสียงคู่เสียงเล็กๆนะครับ เต็มหัวขันโยนกี่กุกนะครับ เห็นก็ต่อเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองครับ แข่งก็ธรรมดาทั่วไปนะฮะ ไม่มีอย่างพิเศษครับตัวนี้ มีลักษณะ อื่นก็มีครับ ใกล้เสานะครับ <laughs> ได้เจ็บหน่อยๆครับได้เลือด ลักษณะมงคลอื่นก็มีนะครับ ขอบคุณครับ